โอ้ฮะงาน handmade สวยๆทั้งนั้นเลยฮะเป็นงานถักโครเชต์โอ้โหสวยงามจริงฮะเนี่ย ราคาไม่แพงฮะ20 บาท30 บาทนะ60 บาทเนี่ย ราคาถือว่าโอเคเลยฮะ สวยงามขนาดนี้
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
วันนี้เดินตลาดนัดฮะมาเจอสินค้าเด็ดๆฮะ handmade นะฮะ นี่เป็น งานของ แม่ค้าทำเองนะฮะโอ้โหเนี่ยสวยๆนี่สวยงามเลยเนี่ยฮะ นี่ฮะ เนี่ยน้าเล็กพาเดินชม เนี่ย พวงกุญแจน่ารักน่ารักเนี่ยอันนี้เป็นแตงโมฮะเนี่ยสีเหลือง อันนี้ราคา20 บาท เนี่ย สวยๆเลยฮะเนี่ย20 บาทเองเนี่ยโอ้ยน่ารักฮะเนี่ย ทุกอันเลยฮะเนี่ยสวยๆ
เดี๋ยวหนูจะเอา
นั่น มีจองแล้วรู้เนี่ยคว้าเลยฮะไม่ <laughs> น้าเล็กเพิ่งมารีวิวนี่ยังไม่ทันไรเนี่ย โดนคว้าไปต่อหน้าต่อตาเลยฮะสุดยอดเลยนี่ฮะ เนี่ยงาน handmade มันก็อย่างนี้แหละฮะน่ารักนะ เนี่ยแล้วก็ เนี่ย
เท่าไหร่คะ
อันนี้60 บาทนะเนี่ยแต่พวกนี้60 บาท
น้ำหมีอะคะ
2 ต้นร้อย
ตัวนี้120มีคนจองแล้ว
ก็เป็นงานที่
แต่พี่
ถักมือทอมือฮะเนี่ย
มี
นี่
สีน้ำตาลก็สวย
พี่ทำติดไว้ก็ได้ไหมเพราะเราก่อนจะมา
อันนี้150นะอันนี้มีดอกไม้ด้วยเนี่ยโอ้โหเนี่ยน่ารักน่ารัก เนี่ยเห็นไหมฮะมีลูกค้ามาสั่งต่อหน้าต่อตาเลยเนี่ย สุดยอดเลยฮะเนี่ย เห็นไหม อันนี้ไม่มีดอกไม้นี่120เนี่ยโอ้โหสวยๆงามๆทั้งนั้นเลยเนี่ย อะไรอย่างนี้เท่าไหร่
39 บาท
39 บาทเนี่ยเป็นโบนี่ก็เนี่ย เท่าไหร่39 บาทเหมือนกันเลย
50 บาท
อันนี้ฮะเป็นกระเป๋าตังค์50 บาท
เป็นที่คาดผม 50 บาท
เนี่ย คาดผมเท่าไหร่นะ 50 บาทเนี่ยน่ารักน่ารักเนี่ยฮะเนี่ย เฮ้ยนี่ กระเป๋าแบบเนี้ย
ค่ะ แก้วเยติ
ใส่แก้วน้ำเยติอ่ะ
ค่ะ
เท่าไหร่
ตัวนี้120ตัวนี้ 150
120 120เลยนี่150โอ้โหน่ารักฮะนะ นี่ดอกไม้เป็นแจกันนี่ก็ทั้งขายทั้งแจกันเลยหรือเปล่า
ขายเป็นดอกค่ะ
เป็นดอกอะดอกเท่าไหร่
ค่ะ50 60แล้วก็80
อ๋อดอกบานนี่80ดอกตูม60เนี่ยตูมเล็กๆหน่อยก็50
50 บาท
เนี่ยฮะ เนี่ยมีสวยๆนี่คือด้ายที่ใช้ ถักทอจริงๆนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่เข็มเนี่ยพร้อมของจริงรูปหัวใจหัวใจเท่าไหร่เนี่ย
20 บาทค่ะ
หัวใจก็20 บาท นี่ไอติมนี่ ไอติมโคนเนี่ยก็20 บาท
อันนี้เหมือนกัน
เนี่ย โหเนี่ย
ถ้าเป็นหมีนี่จะ120
มี120นะโอ้มีผ้าพันคอด้วยน่ารัก หมวกเล็กๆเนี่ย
ค่ะ20 บาทค่ะ
20 บาทโอ้นี่เป็นเหมือนเป็น
เป็นกิฟ
ที่ปักเป็นกิ๊บปักผมด้วยนะ20
ต์ค่ะ
บาทเนี่ยน่ารักทั้งนั้นเลยนะ แล้วมีอะไรอีก
ตัวนี้จะแขวนกระเป๋าค่ะ
โอ้ยที่แขวนกระเป๋าเนี่ยนะ สวยๆนะ
ตัวนี้เกี่ยวไม่ได้ก็ใช้เชือกผูกได้
นั่น เนี่ยสวยงามฮะ นี่ไอเดียดีๆจากแม่ค้าเนี่ยฮะเนี่ยใครสนใจก็ แวะมาได้ฮะตลาดนัดโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ฮะมีทุกวัน อังคารกับวันศุกร์นะ
100
แล้วกระเป๋าล่ะ
กระเป๋า290ค่ะ
290
อันนี้390
390เป็น ถักจาก
กระจูดค่ะ
กระจูดใช่ไหมฮะโอ้นี่ใบนี้ล่ะ
390
390นะเอาไว้ใส่โอ้โหใส่ผ้าใส่อะไรเนี่ยดีมากเลย เนี่ยฮะร้านนี้
รับ
น่าสนใจ
ถักหูกระเป๋าด้วยนะคะ
โอ้มีรับถักหูกระเป๋าด้วยใครสนใจก็แวะมาได้ฮะร้านนี้เดี๋ยวนายเล็กจะลง เบอร์ไว้ให้นะร้านนี้นี่
ตัวนี้400
นะ
ตัวนี้400
อ๋อนี่ถักหูกระเป๋า400 นี่คืออันนี้กระเป๋าคือไม่เกี่ยวนะฮะแต่ว่า
ใช่ ไม่เกี่ยวค่ะมีหูกระเป๋า
แต่ว่าเนี่ยเรา
มีตัวแต่งใช่ค่ะ
ถักให้ นี่เห็นไหมฮะ นี่ตรงซิป น่ารักดีฮะน่ารักนะ
ครบเซตเลยค่ะ400
400ครับผมเนี่ย น่าสนใจนะ ลองดูฮะใครที่สนใจทักมาได้นะหรือว่าจะมาเดินที่ตลาดนัดโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ของเราก็ได้นะมาเจอกับแม่ค้าตัวเป็นๆได้เลยนะแล้วก็ออเดอร์ได้ นะเดี๋ยวจะลงเบอร์โทรไว้ให้นะฮะนะ
ปีกส่งได้เลยค่ะ
ทั้งขายทั้งปลีกทั้งส่งนะเนี่ยสุดยอด ชื่อร้านอะไรฮะ
M Crochet ค่ะ
M
M Crochet
ตัว M ใช่ไหม
ใช่ค่ะตัว M เดียว
โค M M โคเชนะฮะ
ใช่ค่ะ
นี่แหละเดี๋ยวมีอะไรก็สนับสนุนกันเอาเบอร์ฝากเบอร์โทรไว้
085-386-9839 ค่ะ
085-386-9839 เดี๋ยวจะลงให้ดูอีกทีหนึ่งนะ
386-9839 ค่ะ
นี่แหละฮะร้าน คุณเอ็มโคเชครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องกิตนัยสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมสวัสดีครับ